สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับผมดำเนินการโดยบริษัท Able Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิดสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำสินค้าเป็นของยี่ห้อ Yamaha ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรก็เดี๋ยวตามไปดู แต่ว่า เมื่อตอนต้นคลิปก็จะมีตัว intro โชว์เห็นอยู่แล้วว่าเป็นสินค้าตัวไหน ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับ Yamaha เอ จี ศูนย์ แปด Live Streaming Mixer ก็ ชื่อเต็มๆเลยเป็น มิกเซอร์ สำหรับ Streaming ก็ แต่ว่าใช้ได้หลากหลายแล้วแต่จะนำมาใช้แหละแต่ว่าเขามีฟังก์ชันที่สำหรับ Streaming เพิ่มเติมเข้ามาหลายฟังก์ชันเลย ทาง Yamaha เขาตั้งตัวนี้เป็นเรือธงเป็นมิกเซอร์เรือธงของซีรีส์นี้เลย ซีรีส์ เอ จี คลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำ Text Box ให้ดูนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็จะมาแนะนำกันเป็น ช่องๆไปกันแล้วเป็นเป็นจุดๆไปกันแล้วกัน เอ่อมิกเซอร์รุ่นนี้จะมีทั้งหมดแปด แปด Channel นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด Channel ก็เป็นโมโน สอง Channel แล้วก็เป็นสเตอริโอสาม Channel นับแปดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ แล้วก็หน้าตาก็จะมีอย่าง Channel Channel หนึ่งอ่า Channel หนึ่งก็จะมีนี่หน้าตานี้ก็จะมีนี่คือ gain ปรับ gain ก็ใช้ไมค์ก็ปรับ gain ใหม่ ปรับ gain ตรงนี้ก็ สี่สิบแปด โวลต์ Phantom Power Supply ก็จ่ายให้ ไมค์คอนเดนเซอร์ ตัวนี้ pad ก็ลดสัญญาณครับ ลดสัญญาณกรณีที่ เราใช้ สัญญาณที่มันแรงๆ เช่น instrument ต่างๆทั้งหลาย พวกเครื่องดนตรีฮะที่มันแรงกด pad ตัวนี้ นี่ครับ กด pad ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น Signal Peak ก็คือสัญญาณจะโชว์กรณีที่เราดันสไลด์หรือเพิ่มเพิ่ม volume เยอะเพิ่ม gain เยอะก็จะโชว์ตัวนี้ ก็รีบลดเลย ตัวนี้ก็สไลด์ สไลด์ก็ความยาวสไลด์ก็เยอะเลยนะ เป็น หกสิบเซนติเมตร ส่วนฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็ เอ่อ อันนี้ comp กับ อี คิว ก็คือคอมเพรสเซอร์ กับ อี คิว ตรงนี้ก็ปรับได้เล็กน้อยนะครับ ปรับได้เล็กน้อย ถ้าเราจะใช้ ก็ไปปรับที่ ที่แอปพลิเคชันแอป แอปที่ใช้สำหรับ control รุ่นนี้ฮะ มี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 ให้โหลดฟรีอยู่ก็ไปปรับตรงนั้นเอาเพราะว่าตัวนี้แค่ เป็นเป็น knob เดียว ก็อาจจะได้น้อยหน่อย เออแล้วก็ ตรงนี้ voice exchange ก็คือเปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียงก็จะมีเสียงหลายสิ่งหลายอย่างนะเสียงเสียงหลายอย่างเลยที่มีอยู่ในนั้น เช่นเสียง เสียงคนเราเสียงเปลี่ยนจากผู้ชายกดปุ๊บไปเป็นผู้หญิงก็มี นี่ก็ ก็ปรับเอาปรับค่าเอาเท่านี้ อันนี้ก็เป็น High กับ Low อันนี้ก็เป็น format format ที่เตรียมไว้ให้ Voice Changer ฮะ Effect Effect ก็คือตรงนี้ก็คือจะมี Reverb Delay Dry Delay ก็ ไปเลือกใช้นี่ก็คือปรับค่าว่าอยู่ประมาณไหน ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้เป็น Channel หนึ่งสำหรับเป็น preset คือ ตัวช่องนี้เป็นใช้ เน้นๆเป็นช่องใหม่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูแอปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ เข้าไปที่แอปปุ๊บ แล้วก็ไปตั้งตั้งค่าต่างๆทั้งหลาย แล้วก็กด preset ว่า preset ที่หนึ่ง เราใช้เพื่ออะไร preset ที่สองใช้เพื่ออะไร สาม สี่ใช้เพื่ออะไร เวลาจะใช้ ใช้เพื่อการนั้นๆนะเราก็ไปกด preset ตัวนั้น มันก็จะได้ค่าคืนค่า ตัวที่เราตั้งไว้ขึ้นมาให้เราใช้ทันทีเลย ต่อไป channel ที่สองก็มีเหมือนกัน gain gain ก็ปรับ gain ก็ความแรงความเบาของสัญญาณเข้ามา สี่สิบแปด โวลต์ก็มีเหมือนกัน pad ก็มีเหมือนกัน sig Signal peak ก็มีเหมือนกัน สไลด์มีเหมือนกัน เอฟเฟก ก็จะใช้เอฟเฟกก็กดตัวนี้ใช้ ก็อันนี้สำหรับช่องหนึ่งอันนี้สำหรับช่องสอง Amp Simulate ตัวนี้ Amp ก็คือใช้สำหรับกีตาร์ครับช่องนี้เขาเน้นกีตาร์เลยช่องที่สองเน้นกีตาร์เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมี preset สำหรับกีตาร์อย่างไรบ้าง ตัวนี้ก็คือเราใช้กีตาร์ปุ๊บนี่ก็ปรับแต่งค่าตรงนั้นนะค่าเสียงต่างๆทั้งหลายของของกีตาร์ เอ่อสามสี่สามสี่นี้ก็เป็นสเตอริโอแรกเลย ก็มี ปุ่ม High ปุ่ม Low ก็กดสัญญาณนะฮะ สัญญาณ ที่ High หรือ Low High ส่วนมากก็จะเป็น Instrument ก็พวกเครื่องดนตรี Low ต่ำลงมานิดนึง ก็จะเป็น พวกสัญญาณไลน์ พวก สัญญาณไลน์ต่างๆทั้งหลาย แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็ ยู เอส บี ยู เอส บี แล้วก็ Line ก็คือ เสียบช่อง ยู เอส บี จะใช้สัญญาณ Line ก็กดไม่ต้องกด ถ้าใช้ ยู เอส บี ก็กดไป อันนี้ก็มีเหมือนกัน Sting Signal Peak ก็มีทุกช่องเลย Streaming on off ก็คือปุ่มกดนะฮะ ก็คือจะปล่อยสัญญาณออกไหม ไม่ปล่อยก็กดไว้ ถ้าจะปล่อยก็ กด Streaming on ซึ่งก็มีอยู่ทุกช่องเลย เหมือนกัน ด้านล่าง ก็ตัวนี้ก็จะปุ่มปิดปุ่มปุ่มปุ่มปิดเสียงนะฮะ ก็ปุ่มปิด volume ตัวนี้ไม่ให้ออกไปก็ปิดไว้ซะ กดกดปิดไว้ ตรงนี้ เจ็ดแปดนี่จะมี จะมีสัญลักษณ์ของตัวนี้อยู่ ก็คือพวกสมาร์ทโฟนนะฮะ ก็มี ช่องเสียบใช้สมาร์ทโฟนก็พวกสมาร์ทโฟนก็จะมีช่อง ตัว แจ็คที่เป็นสี่สี่ขั้วฮะก็ใช้ตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ streaming out ก็จัดทั้งหมด กดทั้งหมดแล้วก็ ตรงนี้เปิดเปิด streaming out อ๋อมันก็จะโชว์อยู่นี่ฮะ ก็ไฟสัญญาณ จะโชว์อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้เป็น Q Q ก็คือ เอ่อเราจะฟัง Q ก่อนนะเรา เอ่อตัวนี้ก็คือมอนิเตอร์ตัวตัว headphone เนี่ย ฟัง Q ก่อนก่อนที่จะออกไปสู่ข้างนอก มอนิเตอร์ อ่า มอนิเตอร์ก็สัญญาณ output ที่เป็นมอนิเตอร์ เดี๋ยวก็พาไปดูมีด้านหลัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น headset headset ที่เป็น เป็น เป็น เป็นทั้งไมค์ทั้ง headset นะฮะ ก็คือมี headset ด้วยแล้วก็มีไมค์ด้วย ใช้ช่องนี้ ปุ่มตรงนี้ก็ปุ่ม มอนิเตอร์ แล้วก็ phone ก็ mix minus ตัวนี้ก็คือตัด ตัด ตัดการจ่ายออกไปสู่ตรงนี้ก็คือมันก็ปิดแล้วแหละ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Sound Pad เป็นเอฟเฟกต์แปลกๆฮะ Sound Pad ก็อย่างเช่นเสียงตลก เสียงกลอง เสียงอะไรพวกนี้เลย มันก็จะมีอยู่ในนี้ ก็เอาไว้ mix เสียงเวลาเราทำ ทำ อาจจะเป็นสตรีมมิ่งอะไรแบบนี้ก็ทำเสียงตลกตลกอะไรออกไปนะต่อไปด้านหลัง ด้านหลัง ซึ่งเป็นจุดเป็น input นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีนี่ฮะ ไมค์ ไมค์หนึ่ง ไมค์สอง นี่ ไมค์หนึ่ง ไมค์ไลน์เขียนไว้ แล้วก็ไมค์ไลน์เหมือนกัน แต่เติมมาด้วย High Z ก็พวกกีตาร์ พวก instrument ตัวนี้ก็เป็น แอล อาร์ แอล อาร์ Mono ใช้ช่องนี้ อันนี้ foot switch ก็คือสวิตช์เหยียบใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อาร์ เหมือนกัน ช่องเป็นแต่เป็น อาร์ ซี เอ นี่มีใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใช้เป็นสวิตช์ เป็น เป็นขั้วที่เป็น สามจุดห้า ธรรมดา สองขั้วสเตอริโอ ส่วนตัวนี้ก็เป็นจะ in out ก็ใช้สำหรับหูฟังที่เป็นสี่ขั้วของโทรศัพท์นะหูฟังโทรศัพท์ ตัวนี้ mix out ก็เป็น เอ่อ output ที่เป็น ที่เป็น phone ที่เป็น phone ก็เป็น mix ต่างๆทั้งหลายที่ที่ mix ไปแล้วจะเอาออกตรงนี้ก็ได้ อันนี้ output ก็ monitor out ก็เข้าไปสู่เข้าไปขยายต่อฮะเนี่ยต่อเป็น monitor ก็จะเป็นพวก มอนิเตอร์ที่เป็นมี amp อยู่ในตัวฮะตัวนี้ output เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้เป็น output ที่เป็น phone phone สเตอริโอเป็นสัญญาณ balance ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ช่องเสียบอะแดปเตอร์มีไปให้ครับ มีในตัวเลย แล้วก็นี่ power source ก็คือเลือกว่าจะใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ตรงนี้มีเงื่อนไขก็คือถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ ตัวนี้ไม่ต้องเสียบก็ได้ แต่ตรงนี้เราใช้สมาร์ทโฟนนี่ต้องเสียบตัวนี้ด้วย ใช้ใช้ไฟจ่ายไฟให้มันด้วย เพราะคอมพิวเตอร์นี่จ่ายไฟให้กับ power ตัวตัวมิกเซอร์ได้อยู่แล้ว แต่สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนี่ใช้ตัวตัวตัวเอ่อ iPod iPad iPad ก็มันจ่ายไฟไม่พอ อันนี้ก็เป็นสีขาวฮะเหมือนกันเลย สีขาวแต่ดูดูดูสบายตากว่านะ สีขาว เหมือนกันด้านหลังก็เหมือนกัน สีขาวแต่ดูสบายตาดี ก็ทีนี้มาดูตัวข้อความที่เขาแจ้งไว้ว่าตัวมิกเซอร์ตัวนี้เป็นมิกเซอร์มีฟังก์ชันอะไรอยู่บ้าง เอ่อเป็นมิกเซอร์ Live Streaming ก็คือไลฟ์ก็คือแสดงสดจ่ายออกสดจ่ายสด ก็แสดงกันสดๆเลยก็เป็นเอ่อเอาไปเป็นเล่น folk song เล่นกีตาร์สตรีมมิ่งไปด้วย มีคนร่วมงานด้วยสองคนหนึ่งคนสองคนสามคนอะไรก็แล้วแต่ ก็มี input เยอะแยะเลย มีระบบไฟ Phantom Power Supply สี่สิบแปด โวลต์บนช่อง หนึ่ง สองสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์หรือ ดี ไอ Box ปุ่ม Preset Effect จำนวน สี่ ปุ่มสำหรับสัญญาณช่องหนึ่งและ Input ให้แทรกสำหรับกีตาร์ในช่อง Channel สอง Output Monitor เอ็กซ์ แอล อาร์ บวก ที อาร์ เอส ที อาร์ เอส นี่ก็คือเป็นสเตอริโอ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็เป็นทั้งคู่เป็นสัญญาณ balance ทั้งคู่เลย Output Mix ที อาร์ เอส ที่โชว์ให้ดูก็เป็นเป็น balance เหมือนกัน Sound Pad หกเสียงสามารถ trigger ตัวอย่างเสียงได้ real time เพื่อสีสันการ live streaming ก็คือเสียงเอฟเฟกต์ฮะเสียงเอฟเฟกต์ที่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็น format format ไม่ใช่ format ก็คือเขาเตรียมไว้ให้นะเตรียมไว้ให้ก็คือเราให้กดเลือกใช้ว่าจะใช้ตัวไหนการบันทึกเสียงเล่นเสียงหลายช่องสัญญาณ ยี่สิบสี่ บิต สี่สิบแปด เคเฮิรตซ์ ก็คือเอ่อการบันทึกเสียงนี่ก็จะมีอย่างตัวตัว เอ จี ศูนย์ สาม เอ จี ศูนย์ หก เนี่ยเขาจะเน้นไปทางด้านบันทึกเสียงเป็นเป็นสตูดิโอเพราะว่าเขาตัวนั้น จะเป็นชนิด ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เคเฮิรตซ์ อันนั้นนะละเอียดมากเลย สำหรับทำเป็นเป็นเป็นต้นแบบต้นฉบับนะฮะ ส่วนตัวนี้ สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด นี่ก็คือเหลือเฟือสำหรับงานสตรีมมิ่ง งานสตรีมมิ่งงานเพลงที่เราเล่นๆทั่วไปนี่ มัน ได้ปกติอยู่แล้ว คุณภาพเสียงก็ ดีอยู่แล้ว เพราะว่า ถ้าอย่างยกตัวอย่างตัว ซี ดี ฮะ ซี ดี ก็ สิบหก บิตก็ สี่สิบสี่ เคเฮิรตซ์ ก็เหลือเฟือใช่ไหมฮะ Input ที่ยืดหยุ่นและ Output ที่เหมาะกับการไลฟ์สตรีมมิ่งก็นั่นนะมี Input Output ที่ยืดหยุ่นนะก็ปรับใช้กันได้เลย Effect ดี เอส พี มีเยอะ Voice Changer Amp Simulator Com อี คิว Reverb Delay Ducker อ๋อ Maximizer เอ จี ศูนย์แปด Controller เอ่อ ใช้กับ Windows แล้วก็ Mac แล้วก็ iPad ไม่ใช้ไม่ได้กับ ตัว Android จะควบคุมพารามิเตอร์ที่แม่นยำและจัดการเสียงอย่างละเอียด ไปได้ หกสิบ มม หกสิบ มิลลิเมตร และปุ่ม mute สำหรับ จริงๆอ่ะ หกสิบ มิลลิเมตร มันสั้นไปหรือเปล่า เส้น หกเส้น หกเส้น อ่ะก็ประมาณนั้นนะ และปุ่ม mute สำหรับแต่ละ Input รองรับ Windows Mac ผ่านการเชื่อมต่อ ยู เอส บี การเชื่อมต่อ iPad โอ เอส ผ่าน Apple Camera Adapter ต้องใช้แหล่งจ่ายไฟ ยู เอส บี ภายนอก อย่างที่บอกไปเลยฮะ ก็คือ ต้องใช้อะแดปเตอร์ เข้าไปด้วย ไม่งั้นไฟไม่พอ รองรับ Android ด้วย Input Output ขนาดเล็กแบบสี่ขั้ว ก็คือแจ็ค ที อาร์ แจ็คเล็กอะแจ็คหูฟัง โทรศัพท์ Input ระบบไฟ ยู เอส บี ซี ห้าโวลต์ ดี ซี หนึ่งจุดห้า แอมป์ ฟังก์ชัน Cubase เอ ไอ Web Lab Case Cubase L มีฟังก์ชันตัวนี้ให้ใช้ เอ่อทีนี้จะพาไปดู ตัว ตัวอย่างฮะตัวอย่างของของ เอ จี ศูนย์แปด Controller เป็นเป็นแอปที่ มีให้โหลดใช้ครับ นี่ครับ นี่เลย โหลดใช้ปรับเพิ่มเติมพาไปดูช่องที่หนึ่งฮะช่องที่หนึ่งนะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ค่า default ที่เขาทำมาให้นี่ Soprano วี โอ Talk Dynamic ใช้คำ กดตัวนี้ก็ใช้ Mic Dynamic Soprano Talk Condenser Condenser ก็กดอันนี้ Headset ก็กดอันนี้ เยอะเลยฮะ เห็นไหมฮะ Preset ที่เขาให้ไว้ ส่วนตรงนี้คอม เราก็ปรับเอาปรับคอมนะ ตัวนี้ยังอาจจะปรับไม่ได้เท่าที่ควรเพราะว่า มันต้องต่อเข้ากับตัว ตัวอุปกรณ์ นะปรับนี้ตัวคอมคอมเพรสเซอร์ ตัวนี้เป็น High Pass Filter ปรับ ใช้ไหมไม่ใช้ใช้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัด ตัดความถี่ ช่วงนี้ลงส่วนมากจะตัดช่วงประมาณแปดสิบนะแปดสิบ ออกไป นอกนั้น ได้ อี คิว อี คิว ก็ ปรับเอาได้อยากปรับยังไงก็ร้อยถึง หนึ่ง เค ฮะ อยู่ประมาณ เท่าไหร่ร้อย ร้อยห้าสิบ หรือเท่าไหร่ห้าร้อยแล้วเปล่าเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะไร ประมาณนี้ก็ ดันขึ้นจะดันขึ้นไหมเอาลงไหม ตัวนี้ก็เป็นอยู่ที่ หนึ่ง เค ก็เอาขึ้นไหมเอาลงไหมครับก็ฟังเสียงเอาเหมือนกันมาเนี่ยก็ ทั้งสอง channel ก็เหมือนกัน อันนี้ Voice Changer ก็ปรับตัวนี้เอา ก็ปรับเลือกใช้เอา ส่วนตรงนี้ ค่าที่เขาทำ default มันเป็นมี กีตาร์ซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ก็มีบ้างมีกีตาร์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 เบส นี่ก็เป็นไมค์ละใช้ไมค์ก็ได้นะเหมือนกัน เอ่อตรงนี้น่าจะเป็น เป็นไมค์ไมค์โดยตรงของ Yamaha มั้งอันนี้ ยังไม่เคยเข้าไปดู มาตรงนี้ก็จะเป็น Channel สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่องสเตอริโอ ก็มี Ducker Ducker ก็คือ เอ่อสัญญาณภายภายนอกเวลาเราใช้ ใช้ Channel นั้นอยู่มีสัญญาณภายนอกเข้ามามันก็จะ กด กดสัญญาณลงมา กดสัญญาณลงมาสักครู่หนึ่งพอสัญญาณภายนอกตัวนั้นหายไปตัว Channel ที่เราใช้อยู่ก็กลับคืนมาเหมือนเดิม Ducker หรือ mute mute บางบางบาง บางยี่ห้อเขาก็เรียก mute ก็ลักษณะการทำงานคล้ายกัน นี่ก็ นี่ก็เป็น ตัวอย่างของ เอ จี Controller เอ จี Controller ก็จะเป็น <coughs> โทษทีฮะ เป็น เอ่อเป็นเป็นแอปที่ สามารถโหลดไปใช้งาน ได้ฟรี ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็จะพาไปดูตัว ตัวสเปค ว่าเขามีอะไร แตกต่างจากรุ่นก่อนๆไหม Frequency response ตอบสนองความถี่ก็ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบ เค ตัวนี้เขาไม่เน้นในการบันทึกเสียง ก็เน้นทั่วไป ก็เห็นไหม สี่สิบแปด เค เฮิรตซ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยลด ความถี่สูง ลงมาเหลือที่ ยี่สิบ เค ปกติ ก็ ย่านเสียงปกติ ค่าความผิดเพี้ยนของสัญญาณรวม ที เอช ดี Total Harmonic Distortion ตัวนี้ น้อยกว่า น้อยกว่ารุ่นก่อนๆหน้านั้น ก็รุ่นก่อนหน้านั้นมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์สาม น้อยมาก เสียงรบกวนด้าน Input เท่ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากัน เสียงรบกวนด้าน Output ตัวนี้ Output นี่จะ น้อยกว่ารุ่นก่อนหน้านั้น เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านั้นเขาเน้น งานบันทึกก็เลย Output ก็เลย ต้อง ตัวนี้ก็ต้องเยอะหน่อย ตัวนั้นเป็น หนึ่งร้อยสาม นะฮะ ค่าของสัญญาณข้ามช่อง cross talk เท่ากันครับ แปดสิบ ดี บี ลบ แปดสิบ ดี บี กัน ใกล้ร้อยก็คือถือว่าดี ใช้แรงจ่ายไฟ power requirement ก็เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์แถมไปให้ครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ก็ใช้ไฟมากขึ้นเพราะตัวใหญ่ ความสิ้นเปลืองพลังงาน power consumption ก็จะเป็นกินไฟก็ เจ็ดจุดห้า วัตต์ ก็ไม่ได้เยอะ ขนาด ก็ความกว้างก็ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ก็ ยี่สิบเก้า เซน ความสูงก็ แปดสิบแปด มิลลิเมตร ก็ แปดจุดแปด เซน ความลึก สองร้อยยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสองจุดสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สองจุดสอง กิโล ก็จะเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่ามันโครงสร้างใหญ่ก็เลยมีน้ำหนักเยอะ ส่วนราคาราคาเดียวทั่วประเทศเลย สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รวมภาษีรวมค่าส่งเรียบร้อย บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็ มีเว็บไซต์ชื่อ audio about dot com แล้วก็ Facebook Social Media Facebook ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ซี เอช ออดิโออะเบาท์ ไลน์ แอดที่ใช้สำหรับการพูดคุยกันก็จะเป็น Audio Able ร้านค้าก็จะมี My Shop บริษัทอยู่บ้านฟ้านาตะวันถนนหทัยราษฎร์มีนบุรีกรุงเทพโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ไลน์ แอดก็เป็นแอดเป็นตัวอักษรก็ตามนี้ แต่ดีที่สุดก็คือ สแกนดีกว่ารวดเร็วทันใจ ท้ายนี้ถ้าเกิดว่าตัววิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับผม